ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา53 นะครับ โจทย์ให้ n แทนเซตของจำนวนนับ กำหนดให้ a operation b เท่ากับ square root a บวก b สำหรับ a b ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับ พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ a operation b operation c เท่ากับ a operation b operation c หรือไม่นะครับ ขอไข่ a operation b บวก c เท่ากับ a operation b บวก a operation c หรือไม่ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ในข้อกอไก่ เปรียบเทียบแล้วข้อกอไก่คือการเช็คคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มครับ ถูกไหม ดูว่ามันเปลี่ยนกลุ่มการกระทำได้ไหม ส่วนข้อขอไข่คือการเช็คคุณสมบัติการแจกแจง ถูกไหมว่ามันแจกแจงเข้าไปได้หรือเปล่า โอเค พี่แบงค์ค่อยๆมาเริ่มทำข้อกอไก่ ข้อกอไก่คือ A กระทำ B operation B operation C ถามว่ามีค่าเท่ากับ A operation B operation C หรือเปล่า ถามว่าเท่ากันไหม โอเค พี่แบงค์เริ่มทำจากในวงเล็บก่อน A operation B ก็คือ square root A บวก B และเอาตัวที่ได้มากระทำกับ C ต่อ เปรียบเทียบแล้วมันคือการวางตำแหน่งนะครับ A operation B เช่น 2 operation กับ 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ root 2บวก 3 ก็คือเปรียบเทียบตามตำแหน่งว่า 2 คือ A 3 คือ B ดังนั้นถ้าพี่แบงค์จะทำต่อตรงนี้ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์จะทำต่อก็คือเปรียบเทียบว่าก้อนนี้ทั้งก้อนคือตำแหน่งของ A แต่ C คือตำแหน่งของ B ดังนั้นพอทำต่อกันมาก็เลยกลายเป็น root ของ root A บวก B บวกกับ C โอเคนะครับ และข้างหลังนี้ล่ะ ถ้าพี่แบงค์ทำในวงเล็บก่อน มันก็คือกลายเป็น A operation B B operation C ก็คือ B คือตัวนี้ แล้วก็ C คือตัวหลัง ก็เลยกลายเป็น root ของ B บวก C แล้วเอามาใส่ต่อ ก็เลยกลายเป็น square root ของ A บวก root B บวก C รูปร่างมันเหมือนกันไหมอะมันอาจจะมีตัวเลขบางตัวเลขทำให้มันเป็นจริง แต่มันไม่ใช่จริงเสมอไป ดังนั้นประโยคนี้เป็นเท็จ ยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่แบงค์ใช้ 1 2 3 ก็พอละ ยังไงก็ไม่เท่ากันละนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นข้อกอไก่จึงเป็นเท็จ ถัดมาข้อขอไข่พี่แบงค์ขอลบนะครับ ข้อขอไข่ล่ะ มันคือ A operation B บวก C A operation B บวก C ถามว่ามีค่าเท่ากับ A operation B บวกกับ A operation C ไหม A operation B บวก C เนี่ย มันออกมาก็คือกลายเป็น square root ของ A บวกกับ B บวก C คือพี่แบงค์วางตามตำแหน่งนะ A ก็คือด้านหน้า B บวก C ก็คือด้านหลัง ดังนั้นฝั่งนี้ก็คือ root ของ A บวก B บวก C แต่ฝั่งขวามือตัวนี้มันคือ root ของ A บวก B บวกกับ root ของ A บวก C มันเท่ากันไหมครับ ก็ไม่เท่ากันเห็นนะรูปร่างมันไม่เหมือนกันเลย ยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่แบงค์ใช้ 1 2 3 ตัวนี้1บวก2 2บวก3มันก็ไม่เท่ากันละ ดังนั้นข้อขอไข่ก็เป็นเท็จอีก มันคือการเช็คคุณสมบัติเปลี่ยนกลุ่มกับการแจกแจงนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบกขผิดทั้งคู่ตอบช้อย4นะครับ ลืมบอกไป